แล้วพูดยังไงต่อวะ
แล้วแล้วก็พูดยังไงก็ได้
วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่น free fire กับพี่ผมนะครับ
โอเคสวัสดีทุกคน
พี่พี่ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับทุกคน
เพิ่งหัดเล่นแต่ดูอายุแม่งต่างกันคนละคนเลย
อายุต่างกันมากเลยครับ แต่ เล่นไม่เป็นครับ
เสียง ฟังเสียงพี่ก่อนนะ ง่วง
<laughs>
โอ้โหกูรอมึงครึ่งนาทีแล้วมึงเกมไปได้ไอ้สัส
เกมมันก็เป็นอะไรที่เริ่มง่ายมาก
โอเคสวัสดีทุกคนอยู่กับผมอี สักช่องอะไรอยู่กับผมน้ำคนเดิมแล้วกันนะ
นี่ ทุกคน
กับคนเสพยาแล้วหลอน
ดูไอดีดูไอดีที่พี่ผมครับอ้าว
เอาไอ้สัส
ในที่สุด
ทีกูไม่ถ่ายคลิปนี่แม่งรอนานยิบหายและทีกูถ่ายคลิปไอ้เหี้ย ไอ้สัส โอเคขอโทษที่ใช้คำหยาบนะมัน
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะให้พี่ผมไล่ฆ่าบอทนะทุกคน
ว้า ไม่ ไม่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 
พี่ผมแบบแค่เจอบอทก็วิ่งหนีแล้วอ่ะทุกคน
แค่เจอมดกูก็กรี๊ด
ลองเปิดอโลกดิ
อโลกอะไร
เนี่ยเนี่ยทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มเลือด
แล้วมันมีทุกคนใช่ไหม
บางคน
มือใหม่หัดเล่นมือใหม่หัดเล่น
แป๊บ
มือใหม่หัดเล่นเมาไอ้แม่งอยู่ไหน ไอ้สัสมันอยู่ไหน
ติดอันดับไหมเนี่ย
เออ
ไม่ติดอันดับเลย
โอเควันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire กันนะเพราะว่าแม่แม่คนเดียวเป็นต้นเหตุก็แบบ
นี่น้องอยู่ตรงเนี้ย
เออไหนๆแม่งก็เล่นด้วยกันแล้วก็แบบเออถ่ายคลิป โควิด โอ้แม่งใครบ้างวะมันจะมาเล่นเกมสามทุ่มครึ่งมันมีแค่ผีแหละ
มีดิที่บางคนเขาเล่น ถึงตั้งตีสองก็น้ำโดดเลยก็น้ำ
อันนี้อะไรวะเนี่ย ให้ลงเกาะแก้วนะ
เกาะแก้วงั้นก็รอให้ถึงก่อน
โอเคก็เหมือนกันพี่ตาย
เปลี่ยนมาให้น้องก็ได้เปลี่ยนมาให้น้องเลยกดแผนที่เสบียงด้วยก็น้ำดูแผนที่เสบียงอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นใกล้ๆกันเลยอยู่ที่
งั้นงั้นกระโดดตรงนั้นเลย
เมืองแคปทาวน์
เดี๋ยวก็น้ำกระโดดตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกว่ามันมีมันมีการเจอฉลามที่แคปทาวน์ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวน้องกระโดดตรงนั้นให้
อ่ะไอเมกสาม
กดตรงนี้เลย
เอ้ย
มันเจ็บหน้าท้องมากเลยตรงนี้
เดี๋ยวเริ่มทอง
ไป
ขอโทษนะครับคน ตอนนี้เจ้าของคลิปช่องพี่คนนี้เมาครับเมามาก
เมากัญชาทำยาที่
ไม่ใช่เมาครับคือแบบ คือแบบแม่งอยู่ด้วยกันอะภาคยังไงมันก็ไอ้นี่ด้วยกัน
เมา ฮ่า น้องขอนั่งโอ้ไม่ถึงว่ะงั้นก็ฟาร์มตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็หารถขี่ไปนี่ไงน้องก็ขี่รถไปเลยดีกว่า
เฮ้ย ว่าอย่ารถกู
ก็ขี่ด้วยกันไง
พี่ขอกลับ
โอ้ no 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 no
นี่มัน no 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 อะไร อย่ารถกูไม่เอ้ยก็ไม่เอ้ยหมวกสามหมวกสามหมวกสาม
ขึ้นมา ขึ้นมามึงจะขึ้นไม่ขึ้น
แป๊บ ขอฟังของก่อนแป๊บนึงตรงนี้เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยว้พี่เอา
อู งั้นน้องไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆนะ อุ้ย เข้าเกียร์หนึ่ง
ว้ายว้ายว้าย คนสร้าง
เข้าเกียร์หนึ่ง
คนคนสร้าง คนสร้างตอนนี้สลึมสลืออยู่นะไอเมฆ
อะไร
เร็วเร็วขวานิดขวานิด คนละนิด
ไอ้ที่ถ่ายคลิปแม่บอกว่าให้ถ่ายถึงห้านาที
อืม ห้านาที
แต่คงไม่ถึงห้านาทีหรอกมั้ง
สักเปิดมามันก็สามนาทีแล้วไอ้เมฆ
เออนอกสามนาทีแล้วเนี่ย
เออตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละแถวเนี้ยแต่กูไม่รู้ตรงไหนนั่นไงพี่เจอแล้ว
ที่มันมีสีเหลืองๆนะ
เหลืองๆเอานั่นไง ยาของกู
อยู่ดีๆก็เกิดอาการตด
ยาของกู ไหนดูดิ
น้ำมันอยู่ใกล้ๆถึงแดงนี่
โอ้ยไอ้เมฆไอ้เมฆพี่โดนยิง
เฮ้ยเจอคน
พี่โดนยิง
ดาว
ยิงไม่เป็นยิงไม่เป็นหลอนนะ
มันมันมันดาวแล้วต้นน้ำมันคือบอทเหรอวะ
ได้อะไรวะโอ้ย เมมบอท
ใช่บอทไหมวะ
เมมบอท
ดูจากเสื้อผ้า ทำไมน้องเห็นบอทมันมี skin ปืนวะ
หลอน กลัว กลัวไปหมด
เหลามีไรหยุดดู
มีกระสุน
เหลา
โอ้ไม่ไม่มีอะไรเลย
อืมน้องเก็บไปแล้ว โอ้ยทิ้งกระสุนก็ไม่ได้
ขามุยขามุยรถ
ขามืออิดซึ
เอ้ยที่อัพเกาะ
นี่น้องจะไปอาบแล้วจ้า จะไปไหนแล้วจ้าน้องสา
โอ้ ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
ว
โอ้ยวิ่งธรรมดาไม่วิ่งเร็ววิ่งเร็วเลย
ทิ้งไม่ได้เออได้ละ
อันนี้อะไรนี่ก็ไม่ไม่รู้อะไร
เต้น
เต้นไม่มันคือที่รับ
อืมอยากมีท่าเต้นเลื่อนขั้นว่ะ
มีท่าเต้นเต้นขั้น
ท่านี้แทนได้ไหม
โอเควันนี้ก็จะไม่พูดอะไรมาก
อะไรวะใครมันชวนมาวะ
ไม่รู้
อืม
ใจเย็นก่อนนะเพื่อนร่วมทีมยังไม่ครบไอ้สัส
นี่สเต็ปลุกนั่ง
ไหนอยากเจอคนอยากเจอคนหิวตีนว่ะเฮ้ยหิวตีน
ฮันแน่
อันนี้อะไรวะ
ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่าเราอ่ะ
หิวตีนว่ะ
ไอ้ที่อัดคลิปของน้องมันน้อง
รู้สึกไม่ค่อยดีนะรู้สึกไม่
รู้สึกว่าเหมือนมีคนยิงอยู่ในแมปอะ เวลามีคนยิงอยู่ในแมปมันจะขึ้นสีแดงอะ
ใช่ เสียวดีไม่ดีไม่
ต้นน้ำมานี่ก่อน
อยู่ไหน
อยู่นิ่งๆข้างหลังนี่
เอาอยู่ไหนอ่ะหายไปไหนแล้ว อืมอะไร อุบะ
เพิ่มเลือด
อุบะ
เลือดยังไม่เต็มเลย ป้าต้นน้ำ
เมาโอเคเต็มแล้วเต็มแล้ว
สองร้อยแล้วใช่ไหม
สองร้อยสอง
วันนี้เราก็จะทำพิธีโป
ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรนี่มันคืออะไรนี่
มันคือกล่อง
กล่อง
คนมาคนมา
ว้าย
<laughs> เราเล่น
ไอ้ ไอ้น้องตัวสี ไอ้ไม่ไอ้ถังแดงๆนี่มันคืออะไร
อืมเข้าไปดูแล้วนะจะรู้
เร็วขึ้นรถมา
คามุยสึ
ไปไหนต่อดี
ขามุย
ก็อยากรู้นะว่าใครมันจะมาอัดคลิปตอนตีสามตอนไม่ใช่ตีสามตีสามทุ่ม แปะแล้ววะ
มันก็มีอยู่นะ
บางคน
บางคนตีสองยังมีเลย
โอ
เป็นปียังมีอ่ะ
้ย เป็นปี
เออต้นน้ำขับรถคนละคันกันเลย นั่นน่ะ เออไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
หน่อยสักนิดเว้ยไม่
เออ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 
อ่ะรถอยู่ไหนแล้ววะ
อุ้ยบ้านนั่นน่ะ เดี๋ยวน้องลงก็ได้
โอเคไปตรงไหนต่อเลยก็ไม่
ตามน้องมาเดินตามน้องมาเอ้ยไม่ใช่ ขี่ตามน้องมา
อืมเข้าไปไม่ได้
โอ้ <laughs> มึงก็มาทางอื่นดิ
ไปไม่ได้รถติด
ขามุย
ช่วงนี้แม่งอพยพอยู่ อะไรเนี่ย
ตามมาตามมาตามมา
รถรถว้ายว้าย
หัวแตกจ้ะน้องสาว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มึงจะหล่อนเยอะดิ
มีอะไรไหม
มีจ้ะน้องสาว
โห ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
ยังไง
เฮ้ยในมียา
ตามน้องมาตามน้องมา
วันนี้ไม่พูดอะไรมากนะครับ
<laughs>
แม่ง
โลกไปดีโลกไปดี
แม่งสามทุ่มแม่ง
เจ็ดนาทีละ
<laughs> บอกแล้วมันไม่สั้นอย่างที่คิด
ขามุย
เจ็ดนาทีครึ่งอ่ะนะ
หัว มันบีบ
ในเกมอาจจะไม่มีเสียงนะครับแต่ไอ้เมงนี่แม่งเสียงดังชัดเจนเหลือเกิน
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บ
โอ้ใครมันแจ็ค
โอ้รถอืดจังวะ
อืม
ต้องบิ๊กฟุต
มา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  มาทำอุปกรณ์อยู่
สวัสดีครับ เออใครมันชื่อประยุทธ์วะ
ฮะโอ้ไม่นะเซ็นเซอร์ด่วน
เอ๊ะ
จะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นเพราะนี่คือสดสด
สดสดไม่ต้องล้างเชื้อโรคเต็ม
ใช่เชื้อโรคพยาธิ หนอน
คามิสุ
แบคทีเรีย ไวรัส ไม่ต้องถาม
โคโรนา
ไอชิบหาย เมฆรถที่ติด
<laughs>
รถติด
ให้ไปรับไหม น้องมาไกลแล้วเนี่ย
เคได้แล้ว
ตามน้องมาเลยตอนนี้น้องมาไกลมากเลย
เคปลอดภัยลดลง
ตอนนี้เราห่างกันตั้งสองร้อยเมตรเลยนะ
สองร้อยเมตรมันความยาวเท่าก็อดซิลล่าเลย ขับทางเรื่อยๆมันเขียนตัว
สองร้อยเซนติเมตร
เอ็ม มันมันคือเมตรเลย
ลุงตูวิบูเซนซือ
วันนี้ก็ขอไลค์ขอแชร์เยอะๆนะครับเพราะว่ามาเล่นกับน้อง
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
มากดช่องท้ายคลิปน้อง อุ้ยเห็ด
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้อง อืม เสียงอะไรวะ เฮ้ยพังรถแม่งเลย
ว้ายว้าย วันนี้ตกอยู่ในเกม free fire
เจอคน
ไอเชี่ย
ในที่สุดก็เจอซองควงแล้ว
นั่นไหนสองคน
โอ้ยมันเรื่องของน้อง
ตรงนั้น airdrop
ข้ามุย
มันต้องมีพวกกระจอกไปเอา airdrop
โอ้โห
นี่ดูทักษะการกระโดดของฉัน
<laughs>
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ขามุย
ถือลูกซองไว้ก่อนเผื่อเจอตัวใกล้ๆ
โอ้ ระวังคนด้วยนะจ๊ะ คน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  ตามน้องมา
ก่อนที่จะถามว่าตามมาคืออยู่ไหนตอนพออยู่ไหน airdrop
ก็ดูน้องดินั่น
เฮ้ย
ก็ชื่อตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเหมือนมีคนเดินไปหรือพี่หลอนไปเองน่าจะ
เดินตรงไหน
แต่ผ่านในแถวก้อนหิน
ก้อนหินก็น้องนี่นะ
ไม่ไม่ไม่มันมันมันนำ
ใส่เสื้อสีอะไร
สีดำ
น้องก็ใส่เสื้อสีดำเนี่ย
ไม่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 
กางเกงสีอะไร
สีขาว
แล้วมันมีปืนข้างหลังเป็นสีอะไร
สีรุ้ง
หลอนละ
ผมไม่ได้หลอนผมแค่ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์ช่างเก่า
อุปกรณ์สูบสูบซิซัด
เปิดอันล็อกบ้างดิจะได้ทำให้วิ่งเร็วๆ
ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย หิวตีนวัยรุ่น
คามุยสิ
เมื่อไรจะโดนสักที
แกล้งเพื่อนแล้วมีความสุขจริงๆเลย
แม่แม่พี่กันนะ
กำลังคิวได้สองตัวเอง
เฮ้ย
ได้กลิ่น ได้กลิ่นคน ได้กลิ่นคนโกหก
ก็ไม่แกมีเป๋าอะไร ตรงนี้มีเป๋าสาม
ทำไมวะ แล้วมีเป่าสองไหนเป่าสามอยู่ไหน
อยู่บนนั่นน่ะอยู่บนเนี่ยเขาเรียก
บนป้อมแล้วตอนนั้นมีเป่าอะไร
ป้อมเป๋าสาม บนป้อมอ่ะที่เหลือก็ตู
เซนเซอร์ด่วน อู้ไหนว่าเป่าสามไม่เห็นมีเลย
ก็นั่นไง
ให้ทายตอนนี้ต้องใส่เป่าอะไรอยู่
ชักไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้
มันหายไปไหนหมดแล้ววะ
ก็ตามหาดูดิ
โอ้โหแม่งเหลือกี่คนวะ
เจ็ด
เจ็ดกว่าคนนี่ฮะมันไป
เจ็ด
ชาตินี้ก็เจอคนหรือบอทแค่คนเดียวตัวเดียว วงมันจะบีบไปทางไหนวะ
ไปทางนู้นเอ้ย
ไปเลยไหมหิวตีนวะ
ไปเข้าวงเลย
หิวตีนวะเฮ้ยหิวตีน
ไอ้เหี้ยเจ็บท้อง
ไปกินอะไรมา
เออก็ออกกำลังกายเยอะไอ้เหี้ย
กินส้มตำใช่ไหม
ไม่
ดูมันมาแอบเย็น
ออกกำลังกายเยอะมัน โอ้โห
เฮ้ย เมื่อกี้พี่เจออะไรวิ่งวิ่งผ่านไป
เฮ้ยน้องเจอคนแล้ว
เมื่อกี้พี่เจออะไรวิ่งผ่านหน้าต่างไปอะ หลอนสติ สติหายไปหมดแล้ว เมื่อกี้เห็นคนเดินผ่านหน้าต่างบ้านแอล เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกูเกือบโดนโดนไก่ยิงตายไอ้เหี้ย
หลอน ไม่ได้ยินกันสักนัดอุ้ยสโคปสี่โอเคดีแล้ว ถ้ามันมีคนเองมันต้องมีอีกคนหนึ่งแน่นอน
ตายไปแล้วนี่มันอยู่ด้วยกันนี่ไอ้สองตัวนี้อ่ะ
ไม่มันต้องมาไม่สามก็สี่
มันเล่นทีมเดียวกัน อืม มันเล่นทีมภาษาอะไรของมันวะ
มีปืนแรงๆไหม หูกอซ่า
โอ้ กอซ่านของน้องเอาไปเลย
หิวตีนวัยรุ่น
โอ้ ยพรุ่งนี้กูไม่ไปซื้อ
เหลืออีกหกคน
ทำไมตรงนี้มันมีศพเยอะจังวะ
จบแล้ว
ศพสอง แล้วใครมันขับรถบิ๊กฟุตมาตรงนี้วะ
ใครมันโง่
ตอนแรกรถบิ๊กฟุตอยู่นู่น
อะ
มีคนอยู่ข้างบ้าน
เดี๋ยวถ้ามันหล่นลงมาเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ปะปะ
ไปอยู่ในบ้านดีกว่า
พูดไม่ไหวแล้ววะ
ไอหมีใครวะ
มีน้อง
ก็แม่หมีไม่มีพ่อไม่มีแม่
มันชื่ออะไร
หนัง
ไหน ไอ้ด่าลูกพ่อ
ไอวาด้า
อ่ะก็ไอ้นั่นมันคือแพนด้า
เนี่ย เนเนวาด้าเนวาด้าไม่เนสกินแบดอะ
น้องตั้งชื่อมันว่าไอ้ต้าหรือว่าไอ้ไม่รู้
เอาเข้ามาทำไมวะ หลอนแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ก็ไม่รู้มันไปทางขวาไม่ใช่เหรอ
อะไร
แม่งเหลือแค่ห้าคนเอง ไม่ใช่จุกมันยิงตายนะ
เหลือสี่คนแล้ว
โอ้แถวนี้แม่งไม่มีใครเลยเอ้ยอ๋อรถ เรานะหลอนไปมั่ว
โอ้ยตรงเมืองหมีมาสกิไม่มีคนเลยว่ะ
ดินแดนรกร้าง มีไหม
มันมีแต่ของให้เราฟาร์ม
จะมีก็มีแต่ผีอย่างพวกเราเนี่ย
เฮ้ยเจอคนแล้ว ดาวจะน้องสาว
โอ้แม่งไม่เหลือให้กูเลย
ช่วย
มันมาตีหนึ่งแสดงว่าอีกตีหนึ่งมันมา
แวบ แวบ ชุกชุก
เย่
ทำไมใช้โกซ่ายิงวะ
ไม่มันอยู่ไกล แล้วก็ยังมาด่าผมนะว่าเล่นกระจอกไอ้
ใคร
ไม่ไม่ไม่พูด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 
ลุงตู อืม อดพูดไม่ได้วะ อะไรมันก็จะมีแต่
เหลือสามคนสุดท้ายมันต้องมาตีเดียวกันแน่นอน
<coughs> เออเออ นึกว่าต้องเหลือแต่คน
เฮ้ยแม่น้ำแม่น้ำเก้า
ไปเลยลงไปเลยลงไปเล่นเลย
ก็แม่งแม่น้ำเก้า แม่น้ำนาย มันไม่มีเลยเหรอวะ
คนไหนกันหมดวะ
ไปปาร์ตี้สังสรรค์
เฮ้ยแสงอะไรวะ แดงแดง
แสงแกมองหรือเปล่า มันไม่มี
มันอยู่ไหนกันวะงั้นก็เต้นรอแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแหลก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 
เรียบร้อยไอ้เมฆน่าจะหลุดมึงหลุดแน่มึงหลุดแน่
เดี๋ยว
เข้ารถรอก่อนเลย โหรถสภาพ
พังรถแม่ง
รถสภาพใกล้ๆพังแล้วด้วย
กูจะพังรถ น้องพังรถจริงแล้วต้นน้ำ
เอาเฮ้ย ทำไมพี่พี่หลอนไปเองอะคน พี่เจอคน
เฮ้ย ต้นน้ำ ต้นน้ำต้นน้ำท้าทาย
ไอ้แม่ไอ้แม่
ตายแล้วต้นน้ำตายแล้ว มันตายแล้ว เปิดอันล็อกด้วย น้องเจอคนแล้วต้นน้ำ
เฮ้ย ไม่นะไอ้เมฆ
มีคนอยู่กับนาง
แป๊บ หิวตีนวัยรุ่นนะ โอ้โหแม่งมาเป็นระเบิดเลยไอ้เมฆ
ต้นน้ำระวัง
ไม่ ไม่ไอ้เมฆพี่โดนก็แม่งระวังมันไปหาแกโอ้ยบนภูเขาแม่งบนภูเขา
หัวแตกหัวแตกไปจ้า
ก็แม่งบนภูเขา
โอ้ต้นน้ำน้องดาวมาชุบน้องก่อน
โอ้ย
ต้นน้ำน้องว่าเราตายเนี่ย
ไม่ตราบใดที่พระเจ้าศรัทธาในตัวเรา
เร็วๆ
เราคือผู้พิทักษ์กันเอง
ต้นน้ำเร็วๆมามาชุบน้องเร็วๆ เร็วๆรีบๆรีบๆมันลงมาแล้ว
แบบถือลูกซองเลย ตายยังตายยัง
ต้นน้ำอย่า
รอ ตกใจเหลือมันคนสุดท้ายแล้ว
มันตายแน่นอน
มันตายที่เหลือก็จะตายต่อไป ชิคกปุ้ย ตาย จบแบบ good ending เลย โอเคก็
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ